สวัสดีค่ะมาพบกับคุณนกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์สุดส,สัปดาห์แล้วนะคะขอทบทวนในหน่วยครอบครัวแสนสุขของเรานะคะก่อนอื่นให้เราไปร่วมกันร้องเพลงบ้านของฉันก่อนนะคะใครที่ร้องได้ร้องพร้อมๆกันเลยนะคะบ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากลาย go oh. ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะเป็นเพียงบ้านของฉันนะคะอ่าแล้วจะมาทบทวนนะคะสายใหญ่ของครอบครัวเราก็จะเป็นสายใ่ที่เรียกว่าครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะมีพ่อมีแม่แล้วก็มีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาของเรานะคะต่อไปสายสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะแคบลงมานะคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีลูกๆบางาครอบครัวก็จะอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วครอบครัวก็จะอยู่กับคุณปู่คุณย่านะคะต่อไปหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะทุกคนที่อยู่ในครอบครัวจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางคนก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทําความสะอาดคุณแม่ก็จะกลายเป็นคนปรุงอาหารนะคะกิจกรรมที่เรา ทำกันในครอบครัวของเรานะคะก็อย่างเช่นดูทีวีร่วมกันทานอาหารร่วมกันออกกําลังกายร่วมกันนะคะพ่อคุณแม่ก็จะดูแลพวกเราในการสอนการบ้านทบทวนบทเรียนนะคะสอนให้เราได้ปลูกต้นไม้และมีการพักผ่อนร่วมกันนะคะสาหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่5เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัว ต่ครอบครัวของเรานะคะอยู่ด้วยกันนั้นหลายคนบางครอบครัวเป็นครอบครัวเล็กแต่ถ้าบางครอบครัวมีแค่คุณพ่อคุณแม่และลูกสองคนหรือสามคนถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่เจ็บป่วยคุณแม่ก็จะต้องพาเราไปหาหมอนะคะเมื่อไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะต้องตรวจวัดไข้วัดคลื่นหัวใจจับชีพจรนะคะว่าเป็นอะไร ส่องดูคอมีน้ำมูกไหมจะควรจะให้ยาอะไรกลับมารับประทานนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะการดูแลในครอบครัวนะคะก็การทานอาหารสิ่งสำคัญนะคะตัวเรายัางเล็กอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นห่วงมากในเรื่องของการทานอาหารทานอาหารก็ต้องให้ครบห้าหมู่จะได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็ต้อง ให้ความรักและความอบอุ่นกับทุกๆคนในครอบครัวนะคะดังเช่นที่พระเจ้าทรงบอกเราสอนเราในเรื่องของความรักนะคะและความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะในครอบครัวของเราเองนะคะและสําหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ และในช่วงนี้นะคะคุณนอเขาขอฝากนะครเป็นช่วงสถานการณ์โควิดอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ